ให้ดูต้นหม่อนหรือมัมเบอรี่ ตอนนี้ออกลูกอย่างดกเลย เห็นไหมคะ เรา รดด้วยน้ำซาวข้าว เราซาวข้าวเสร็จแล้วก็เอาน้ำที่ซาวข้าวมารดดกมาก แต่ยังไม่แก่นะ ให้ดูทั้งต้น ไม่สูงเท่าไหร่อ่ะ แต่มีทุกกิ่งเลยเห็นไหม กิ่งเล็กกิ่งน้อยมีหมด นี่ให้ดู ให้ดูความดก ดูตรงนี้ เราดัดไว้นะ เราดัดโค้งไว้ กิ่งนี้ ข้างล่างที่ห้อยอยู่ข้างล่างนี่ แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ว่ามี อุ้ย นี่คืออยู่ในกระถาง แล้วเราก็ซาวข้าวเสร็จเราก็เอาน้ำซาวข้าวใส่ นี่เริ่มแก่แล้ว ก็น้ำซาวข้าวอย่าทิ้งนะเพื่อนๆได้ประโยชน์ นี่ก็ใกล้แล้ว เริ่มแดงๆแล้ว มันไม่โฟกัสเนาะ ให้ดูห่างๆ ทั้งต้นทั้งต้น ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ